พี่น้องเอ้ย เห็นคนทุกข์มาใกล้อย่าฟ้าวไล่คือหมา บัดว่าโตทุกข์มาได้เพิ่งพาเขาย้อน เห็นว่ามีเงินก้อนเต็มถุงอย่าฟ้าวอง ลางเทื่อทุกข์ขมอดไหม้ ไปหน้าส่องบ่เห็น พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ แฟนเพจอินทรีอีสานครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศนะครับ หนองน้ำนะครับ หนองน้ำอยู่บ้านของผมเองนะครับ หนองใหญ่ครับพี่น้อง เนื้อที่ประมาณ 100 กว่าไร่ครับผม กะเป็นหนองประปาครับ หนองประปา หนองใส่น้ำประปาครับ ผมยืนอยู่คูหนองเลยครับพี่น้อง เบิ่งภาพบรรยากาศครับพี่น้อง ภาพบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน ปูปลาบ่อนนะครับ นกเป็ดก็หลายครับพี่น้อง หนองนี้นกเป็ดหลายหลายครับ ตั้งแต่ทางการเพิ่นบ่ทันห้ามนะครับ ก็พากันมาหาไปก็พอได้อยู่ได้กินนะครับ บักหอยเชอรี่หลายครับ หนองนี้ครับ หอยเชอรี่ หอยปากกว้างหลายครับพี่น้อง ครับ กะเป็นหนองสำหรับหมู่บ้านนะครับ ให้หาอยู่หากินนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นหนองใส่น้ำนะครับ เป็นหนองประปา ใส่อาบ ใส่ซุอย่างนะครับ ล้างถ้วยล้างหยังนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง เพิ่นขุดลอกประมาณปี พ.ศ. 2502 นะครับ หนองหน่วยนี้นะครับ แต่ก่อนก็เป็นที่ว่างนะครับ เป็นที่ว่าง ช่วงประมาณ 2502 เพิ่นก็เลยมาขุดลอกนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้เป็นสาประจำหมู่บ้านนะครับ เป็นสาน้ำส่วนรวมครับพี่น้อง กว้างครับพี่น้อง กว้างครับ เป็นสระประจำหมู่บ้านครับ พาพี่น้องมาชมเบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง บรรยากาศ ฝนครึ้มๆ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง ครับ เป็นหม่องหาอยู่หากินนะครับ แต่ว่าเพิ่นบ่ให้ทำลายนกเป็ดเนาะครับ เพิ่นจะหวงห้ามนะครับ แต่ว่าปูปลาหอยหาได้กันเต็มที่ครับ หากินกันได้เต็มที่ครับ แต่ว่าแนวที่เพิ่นสิห้ามคือนกครับ นกเป็ดน้ำ นกไก่นา นกหยังก็แล้วแต่ครับ เพิ่นสิห้ามบ่ให้ยิง บ่ให้ล่าเนาะครับ ครับพี่น้อง พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนคือเก่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ กำลังฝนกะ พุ้นครับ เมฆตั้งเค้ามาแล้วครับพี่น้อง เป็นโงนเป็นโงนมาแล้ว คิดว่าบ่โดนก็สิเทลงมาครับพี่น้อง พี่น้องครับ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจให้แหน่เด้อครับเด้อ เพื่อสิได้สร้างคลิป บ่พลาดคลิปดีๆ ก็สิมีสาระแหน่ บ่มีสาระแหน่นะครับ ก็สิถ่ายไปให้พี่น้องเบิ่งไปต่างๆ นานาครับ บรรยากาศนั่นนี่ครับ ครับ ฝากเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องฝากเข้าไปกดติดตามช่องยูทูบ ชื่อช่องว่าเลาะหาหม่องม่วนครับ แต่ว่าชื่อแฟนเพจนี่อินทรีอีสานครับผม ฝากเลยเด้อครับพี่น้องเด้อ